สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับเป็นบทสัมภาษณ์ของเอริก เทนฮากครับเอริก เทนฮากเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นหลังเกมนะครับที่แพ้ต่อฟูแล่มคาถิ่นไป 2-1 นะครับโดยที่เทนฮากเนี่ยแสดงความคิดเห็นออกมานะครับว่าในจังหวะที่เสียประตูเนี่ยมันมีความผิดพลาดของผู้เล่น1คนครับทำให้แมนยูเนี่ยก็ต้องแพ้ฟูแล่มไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเทนฮากบอกว่ามันเป็นจังหวะฟูแล่มที่ได้ทุ่มตรงมุมธงนะเราเนี่ยทำให้พวกเขาอยู่ใต้ความกดดันแล้วนะครับแล้วก็มีผู้เล่นคนหนึ่งยืนผิดตำแหน่งไปในฐานะทีมครับเราควรจัดการเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนั้นแล้วก็ทำให้แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะแต่เราเนี่ยดันเป็นว่าปล่อยให้ฟูแล่มทะลุขึ้นมาซึ่งเป็นจังหวะที่เราเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงมันจะพูดไปแล้วครับก่อนหน้านั้นเนี่ยลูกทีมแสดงให้เห็นถึง character ที่ยอดเยี่ยมนะในการแบบสู้กับคู่แข่งนะครับเราต้องการตีเสมอแล้วก็กำลังที่จะต้องการจะชนะนะครับมันเป็นทัศนคติที่น่าชื่นชมนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราเจอกับเรื่องที่ยากลำบากก็คือเราเจอเกมรุกทางฝั่งขวาของทางฟูแล่มนะครับที่เล่นได้ดีนะฮะแต่สุดท้ายเราก็มีการตอบสนองได้ดีแล้วก็รู้เกี่ยวกับวิธีการรับมือกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่บอกกันไปครับมันเป็นความผิดพลาดครั้งเดียวก่อนหน้านั้นเรากำลังพยายามที่จะทำสกอร์ขึ้นนำนะครับแล้วก็สมควรใช้โอกาสที่มีเพื่อทำให้ได้ด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายทำไม่สำเร็จแล้วก็แพ้กันไปส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับการที่ทีมเนี่ยขาดในรายของราสมุสฮอยรุนลุคชอหรือเปล่าเทนฮากก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยชุดผู้เล่นในเกมค่ำคืนที่ผ่านมาหรือว่าเกมเนี้ยเราสมควรที่จะเป็นผู้ชนะนะแต่ว่าเราเนี่ยเริ่มต้นได้ช้ามากครับทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังทั้งที่ความจริงเนี่ยควรที่จะพร้อมตั้งแต่เริ่มต้นเกมแล้วนะครับนั่นคือประเด็นของการที่เรามาพูดถึงกันแต่สุดท้ายอย่างที่บอกกันไปครับทีมของเราเนี่ยก็แสดงให้เห็น character ที่ยอดเยี่ยมออกมาเช่นกันทั้ง2ครึ่งนะครับจริงๆแล้วคุณเนี่ยต้องมองให้เห็นถึงภาพรวมหรือภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับและภาพนั้นเนี่ยก็กำลังดูดีมากนะฮะนี่คือสิ่งที่เทนฮากกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของ character แล้วก็การเสียประตูมันมี1ผู้เล่นที่ผิดพลาดนะครับทำให้ประตูดังกล่าวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกับทางฝั่งของฟูลแลมนั่นเองส่วนในเรื่องของแอนโทนีครับเอริก เทนฮากก็ได้มีการตอบเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันเทนฮากบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขา ไม่ส่งแอนโทนีลงเล่นในตอนที่มันเหลือเวลาอีกมากหรือตั้งแต่เป็นตัวจริงเลยเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความฟิตครับแอนโทนีเนี่ยฟิตพร้อมอยู่แล้วแต่ต้องมองอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือเราเนี่ยมีตัวเลือกมากมายในตำแหน่งพื้นที่ริมเส้นฝั่งขวานะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นฟอร์มการเล่นของแอนโทนีมาแล้วนะครับแน่นอนส่วนใหญ่ก็มองว่าแอนโทนีมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยต้องยกระดับตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าต้องเค้นฟอร์มกลับมานั่นเองเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มไม่ดีแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันยังมีพวกแบบดาวรุ่งที่ก็มีดีเหมือนกันอย่างเช่นโอมาริฟอร์สันที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงกันไปแล้วก็ยังมีอามัดเดียโลรวมไปถึงกานาโชก็สมควรที่จะได้รับโอกาสเช่นเดียวกันนะครับถ้าจะสรุปกันง่ายๆก็คือแอนโทนีเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาฟอร์มไม่ดีนั่นแหละนะครับทำให้มันก็เลยมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการได้รับโอกาสนะครับแล้วก็เราไม่ค่อยได้เห็นแอนโทนีได้รับโอกาสลงเล่นเนาะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายเกมที่ผ่านมาเนี่ยที่เราชนะมาได้เนี่ยเรามีตัวหลักที่มั่นคงก็คือกานาโชฝั่งขวาฮอยรุนแล้วก็แรดฟอร์ดทำให้แอนโทนีก็ต้องไปทำงานอย่างหนักแล้วก็เรียงคิวขึ้นมาใหม่นะครับแต่จุดสนใจก็คือแฟนบอลเนี่ยเขาคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะที่ผมไปดูนะฮะไม่ใช่ทุกคนก็คือส่วนใหญ่แล้วก็ผมก็มองในทิศทางเดียวกันก็คือการส่งแอนโทนีลงเล่นเนี่ยมันส่งลงในนาทีที่90อ่ะ90แบบจะหมดเวลาแล้วนะครับเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่ใกล้ที่จะหมดเวลาแล้วอะลงเล่นเพียงแค่ไม่กี่วิไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับมันก็เลยเป็นคำถามไงว่าแล้วจะส่งลงเล่นทำไมนะฮะไอ้เรื่องของเหตุผลว่าฟอร์มไม่ดีหรือมีตัวเลือกที่ดีกว่าเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ไอ้เรื่องที่มีการโฟกัสหลังเกมเนี่ยก็คือส่งลงเล่นในเวลาที่แบบมันเป็นเวลาที่มันแก้อะไรไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยคือจุดสำคัญเลยนะฮะโอเคก็เป็นประเด็นที่เกิดคำถามกันมากมายหลังเกมนะครับส่วนเรื่องของคาเซเมโร่เทนฮากบอกว่าผมเนี่ยก็ยังไม่รู้นะเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บของคาเซเมโร่นะครับไม่รู้ว่าไปกระทบกระเทือนทางสโมสรหรือเปล่าแต่แน่นอนครับว่ามันเป็นจังหวะที่หัวชนกันนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปเป็นการเปลี่ยนตัวเพื่อเป็นการป้องกันกันเอาไว้นะครับเราเนี่ยต้องมีการพูดคุยกับทีมแพทย์เพื่อดูว่าเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ในระหว่างเกมเนี่ยเขาเล่นต่อไม่ไหวนะครับทุกคนก็น่าจะได้เห็นเราก็เลยมีการเปลี่ยนตัวแล้วก็รอดูผลกันในช่วงวันนี้หรือวันถัดไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับทางฝั่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันบ้างแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยก็ออกมายอมรับครับว่าทีมของเราเนี่ยมันดูเหยาะแยะปวกเปียกเกินไปนะครับในช่วงท้ายเกมทำให้เสียประตูกันไปนะครับแม็กไกวร์บอกว่าภาพรวมเนี่ยในแง่ของความสมดุลในการเล่นเนี่ยเราเนี่ยทำได้ไม่ดีพอนะครับในช่วง60นาทีแรกๆหรือราวๆนั้นนะครับเราเริ่มต้นเกมได้ไม่ดีมากนักครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยมันก็พอๆกันเลยนะครับแต่เมื่อคุณเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับคุณก็ต้องทำเรื่องของพื้นฐานให้ถูกต้องนะแล้วก็ลูกตั้งเตะก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นนะครับเรารู้ว่าพวกเขาจะสร้างความอันตรายให้กับเราจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็ทำประตูได้ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังดังนั้นเนี่ยมัน จึงน่าผิดหวังครับในแง่มุมแบบนั้น ในสถานการณ์ที่เราเนี่ยต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังครับผมคิดว่าปฏิกิริยาของเราเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายและเมื่อเราเนี่ยตีเสมอได้ก็น่าจะมีเพียงแค่ทีมเดียวที่จะต้องชนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็มามีข้อผิดพลาดหรืออ่อนปวกเปียกไปหน่อยในช่วงท้ายเกมนะครับโดยที่เราเนี่ยมีการโหมบุกหนักแบบต่อเนื่องจนทำให้เราเนี่ยมีข้อผิดพลาดปล่อยให้มีช่องให้ทางฟูแล่มเนี่ยตอบโต้ขึ้นมาแล้วก็มีจังหวะโต้กลับจนถึงขั้นเป็นประตูนะครับนี่คือสิ่งที่แม็กไวร์คอมเมนต์มาก็จะคล้ายๆกับเอริก เทนฮากนะที่มีการคอมเมนต์ว่าจริงๆแล้วเรื่องของในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันก็ยังพอมีฟอร์มที่ดี character ที่ดีนะแล้วก็เรื่องของการออกสตาร์ทตั้งแต่ครึ่งแรกหรือออกสตาร์ทช่วงครึ่งหลังเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีและเราเนี่ยพยายามบุกแต่ดันไปว่าผิดพลาดแล้วก็ไปเปิดช่องโหว่ให้กับฟูแล่มได้มีการจัดการเรานะครับส่วนมุมมองราสมุสฮอยรุนนะครับแล้วก็นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บมีผลไหมในมุมมองของแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับแม็กไวร์เนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าการขาดหายไปของราสมุสฮอยรุนเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บก็มีส่วนนะครับแม็กไวร์เนี่ยบอกว่าเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากการบาดเจ็บของฮอยรุนซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์หน้านะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราเองด้วยนะครับว่าจะหาทางแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงทำให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันดูดีขึ้นได้อย่างไรนะครับซึ่งพอมันไม่มีราสมุสฮอยรุนเนี่ยมันก็มีผลอย่างชัดเจนเนาะเราทราบกันดีครับว่าฮอยรุนเนี่ยเป็นศูนย์หน้าที่มีการเก็บบอลได้นะครับร่วมเล่นกับเพื่อนได้ดีทั้งแรดฟอร์ดทั้งกานาโชแล้วก็ผู้เล่นแนวรุกต่างๆนะครับกำลังคลิกกันเลยแต่ว่าพอฮอยรุนเนี่ยมามีอาการบาดเจ็บเนี่ยทำให้มันก็มีปัญหาเรื่องของพื้นที่แดนหน้าโดยทันทีนะครับโดยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในเกมวันนี้นะครับตำแหน่งศูนย์หน้าของแมนยูเนี่ยไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแรดฟอร์ดก็ยืนไม่ได้อยู่แล้วนะฮะอย่างที่เราทราบกันเนาะนี่คือสิ่งที่แม็กไวร์ก็คอมเมนต์มามีผลแน่นอนนะครับในเรื่องดังกล่าวนี้ขณะที่มุมมองของพอลเมอร์สันครับอดีตนักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นนะแล้วก็เห็นใจโอมาริฟอร์สันนะครับที่ประเดิมนัดแรกเป็นตัวจริงแต่ว่าผลงานภาพรวมของเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยดีแล้วก็การ support จากรุ่นพี่ภายในทีมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีมากนักสักเท่าไหร่นะครับรุ่นพี่ภายในทีมเนี่ยที่ลงเล่นเนี่ยก็ฟอร์มไม่ดีด้วยต้องพูดอย่างนั้นนะครับพอเมอร์สันบอกว่าผมเห็นใจเขานะเจ้าตัวเนี่ยดูผิดหวังกับตัวเองเล็กน้อยครับแล้วก็มีการเสียบอลหลายต่อหลายครั้งเมื่อคุณเข้ามาสู่ทีมแล้วก็ได้มีการประเดิมสนามแบบเต็มเกมคุณก็อยากที่จะมีการพึ่งพานักเตะ senior ของคุณนะครับหรือว่าภายในทีมนั่นเองพวกเขาต้องเล่นให้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่สุดท้ายฟอร์สันเนี่ยไม่ได้รับอะไรแบบนั้นเลยในเกมนัดนี้ไม่มีนักเตะสักคนรอบตัวที่เล่นได้ดีนะครับแล้วก็มันไม่ได้ช่วยอะไรในการ support ตัวของเด็กคนนี้เลยผมรู้สึกเสียใจ กับฟอร์มการเล่นของฟอร์สันจริงๆนะครับนักเตะรุ่นพี่ทำให้ดาวรุ่งรายนี้ผิดหวังนะครับไม่ได้ส่งบอลให้กับดาวรุ่งรายนี้ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเล่นเพื่อตัวเองซะทั้งหมดนะครับหากมองไปที่ประสบการณ์เขาควรภูมิใจที่ตัวเองเนี่ยได้มีการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรในวัยเด็กที่เขารักมากๆดังนั้นเนี่ยเขาควรที่จะจดจำเรื่องดังกล่าวเอาไว้นะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้แบบมีการประเดิมทีมที่รักนะฮะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือรุ่นพี่ภายในทีมเนี่ยก็ไม่ได้ support หรือว่าช่วยเหลือน้องๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้ฟอร์สันในเกมวันนี้ดูจะแข็งๆล้นๆหน่อยนะครับตื่นสนามหน่อยแล้วก็ยังโชว์ฟอร์มได้ประเดิมได้แบบไม่สวยงามสักเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมมองว่าค่อยๆใช้ดีกว่าเหมือนกับกานาโชอ่ะค่อยๆใช้หยอดเข้ามาในช่วงครึ่งหลังในช่วงครึ่งหลังเหลือสักประมาณ 10-15 นาทีอ่ะช่วงแรกๆเหมือนกับกานาโชได้รับอ่ะแล้วพอนักเตะมันแบบจับจังหวะได้คลิกกับรุ่นพี่นะครับรวมไปถึงไม่ตื่นสนามแล้วก็ค่อยใส่ไปเพิ่มนาทีให้เป็น 30-40 นาที 50 นาทีหรือเต็มเกมไปเริ่มจากบอลถ้วยเล็กๆก่อนก็ได้นะครับไปว่ากันในช่วงซีซั่นหน้าก็ได้ไม่ต้องเร่งรีบนะฮะแต่ว่าเนี่ยก็คือส่งลงเล่นไปเลยมันก็เลยทำให้อาจจะกดดันหน่อยนะครับก็สู้กันต่อไปนะส่วนเรื่องราวของโอเล่กุนนาร์โซชากันบ้างครับคือเราเนี่ยก็อยากรู้นะว่าในยุคของโอเล่เนี่ยมันมีแบบนักเตะที่ไม่วิ่งแล้วก็ไม่แคร์ทีมบ้างหรือเปล่าในช่วงที่โอเล่กุนนาร์โซชาเนี่ยคุมทัพอยู่นะครับซึ่งโอเล่เนี่ยเขาก็ได้มีการเล่าย้อนกลับไปนะครับว่าเขาเนี่ยเห็นนักเตะบางคนที่ไม่มีความพยายามในการวิ่งเพื่อช่วยทีมนะครับจนนำมาสู่ความพ่ายแพ้แบบขาดลอยในเกมนั้นที่แพ้ต่อวัตฟอร์ด 4-1 แล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยโดนปลดออกจากตำแหน่งในที่สุดนะครับโอเล่เนี่ยได้มีการเล่าย้อนไปครับมันก็มีช่วงเวลาที่ย่ำแย่มากมายนะผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่มองไปในส่วนที่แย่ๆมากกว่าส่วนที่ดีนะครับเกมสุดท้ายที่พบกับวัตฟอร์ดคุณไม่สามารถย่ำแย่ไปได้มากกว่านี้แล้วนะฮะผมสัมผัสได้อยู่แล้วนะครับว่าตอนพักครึ่งว่ามันมีเรื่องที่ผิดปกติไปจากนั้นเนี่ยผมเลยพูดกับลูกทีมให้มีความสุข relax เอาไว้นะครับในช่วง 45 นาทีสุดท้ายด้วยกันนะครับแล้วก็ทุ่มเททั้งหมดที่พวกเขามีใส่ลงไปนะครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าบางคนเนี่ยเริ่มที่จะมีการหยุดวิ่งไม่ support ทีมไม่แคร์ทีมแล้วนะฮะแต่หลังจากนั้นครึ่งหลังเนี่ยเราเริ่มทำได้ดีขึ้นมาหน่อยตอนนี้ฟานเดอร์เบคครับลงสนามมาแล้วก็ทำประตูได้เราควรทำประตูได้มากกว่านั้นครับแต่หลังจากนั้นเราเหลือ10คนในสกอร์ 2-1 จนจบเกมนาทีที่ 94 มันดูย่ำแย่ด้วยเหตุผลหรือผลงานความพ่ายแพ้ 4-1 มันแย่ที่ทีมของเราเนี่ยแพ้ทีมอย่างวัตฟอร์ดครับแต่มันก็ไม่ใช่รูปเกมสกอร์ 4-1 เลยนะฮะนี่คือสิ่งที่โอเล่คอมเมนต์มานะครับก็ยืนยันนะครับว่ามันก็ยังมีนักเตะที่ทัศนคติไม่ค่อยดีในตอนนั้นอยู่นะครับณปัจจุบันก็ไม่ทราบนะครับว่ายังมีหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับข่าว gossip ทิ้งท้ายกันหน่อยนะครับตามรายงานจากมิลเลอร์นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยเขาก็ได้มีการรายงานออกมานะครับว่าเซอร์จิม แรคลิฟได้มีการสั่งงานโอมาเบอราดาครับ CEO คนใหม่ของทีมนะครับที่กำลังเข้ามาทำงานนั่งโต๊ะอย่างเป็นทางการในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้เป็นต้นไปซึ่งได้มีการให้โอมาเบอราดาเนี่ยเตรียมงานแล้วก็จัดการเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ทางด้านการเงินอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อทำให้แน่ใจว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เราจะมีการใช้เงินที่คล่องขึ้นนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เซอร์จิมเน้นย้ำเบอราดาเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าถ้าเกิดจัดการเกี่ยวกับ balance ทางด้านการเงินไม่ได้ทีมก็จะมีความลำบากในเรื่องของการซื้อตัวซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทัพต่างๆด้วยนะครับเหมือนกับในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมามิลเลอร์ยังได้มีการกล่าวต่อนะครับว่าแมนยูจ่ายเงินค่าจ้างไปมากถึงประมาณ300ล้านบวกๆนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูจ่ายหนักแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จอีกด้วยนะครับทั้งที่คุณจ่ายไปสูงขนาดนั้นทุ่มไปหนักขนาดนั้นผลที่ตามมาเนี่ยก็คือการประสบความสำเร็จหรือว่าคว้าถ้วยใบใหญ่ถูกไหมครับแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นไงทั้งการจ่ายค่าตัวมหาศาลทั้งการจ่ายค่าจ้างค่าเหนื่อยมหาศาลก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับขณะที่ถ้าเกิดเราเอาไปเปรียบเทียบกับซิตี้เนาะแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่ายค่าเหนื่อยไป400ล้านปอนด์นะครับแต่พวกเขาเนี่ยได้รับเงินรางวัล300ล้านปอนด์จากการคว้า3ถ้วยรางวัลเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี่คือความแตกต่างนะครับซึ่งสิ่งนี้ทำให้เซอร์จิมเนี่ยก็อยากให้โอมาเบราดารับงานตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยจัดการแก้ไขเลยหรือว่าในช่วงเนี้ยก็วางแผนเอาไว้เลยว่าคุณควรที่จะจัดการแบบไหนในรูปแบบแบบไหนแต่หลักๆเนี่ยเราทราบกันดีว่าการจัดการเกี่ยวกับเพดานค่าเหนื่อยค่าจ้างแล้วก็ทำ balance ทางด้านการเงินเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการขายนักเตะนะครับที่มีการแบกค่าเหนื่อยสูงๆเนี่ยออกจากทีมไปนี่คือการเล่นข่าวแบบหลายๆสื่อในอังกฤษอ่ะสื่อชั้นนำอ่ะเขาก็เล่นข่าวในรูปแบบแบบนี้นะฮะนี่คือการแก้ปัญหาจุดแรกนะครับที่แบบพื้นๆเลย2ก็คือที่เราได้เห็นข่าวก็คือจะมีการลดเรื่องของจำนวนพนักงานในสโมสรนะครับที่แบบมีบทบาทแบบทับซ้อนเกินไปนะครับแต่ส่วนทางด้านอื่นๆเดี๋ยวรอสื่ออังกฤษสื่อดังๆเนี่ยเขารายงานกันออกมาว่าแมนยูจะมีแนวทางการจัดการอย่างไรกันบ้างแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมว่าการขายนักเตะเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเพื่อรักษา balance ทางด้านการเงินแล้วก็ทำให้การเงินเนี่ยคล่องขึ้นในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับส่วนกระแสข่าว gossip เกี่ยวกับรอสบาร์คลีย์นะฮะก็มีกระแสข่าว gossip ออกมาก็เป็นกระแสข่าวที่ฟังหูไว้หูนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าเซอร์จิม แรคลิฟได้มีการอยากให้สโมสรเนี่ยผลักดันเซ็นสัญญากับรอสบาร์คลีย์มิดฟิลด์ของทางลูตันทาวน์นะครับวัย30 ปีนะฮะซึ่งตอนที่รอสบาร์คลีย์ย้ายไปอยู่กับสโมสรนิสเนี่ยแน่นอนเขาก็เหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์กับทางฝั่งของกลุ่มอินดิออสเป็นอย่างดีนั่นแหละนะครับทำให้เซอร์จิมเนี่ยก็กะว่าจะดึงรอสบาร์คลีย์เนี่ยมา ทดแทนคาซิเมโร่ครับที่อายุเริ่มมากแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมไปเล่นในลีกซาอุหลังจากจบซีซั่นนะครับตามกระแสข่าว gossip นะซึ่งในส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะใช่แนวทางครับแล้วก็มองว่าเป็นกระแสข่าว gossip เฉยๆที่แบบมีการปั่นข่าวเอาเซอร์จิมเข้ามาทำให้น่าสนใจนะครับแล้วก็เอามาเชื่อมโยงโดยเอาเซอร์จิมที่เป็นเจ้าของนิสแล้วก็รอสบัคลีย์เป็นอดีตนักเตะของนิสเนี่ยเอามาเชื่อมโยงที่แมนยูด้วยแต่ถ้าพูดถึงฟอร์มการเล่นณปัจจุบันของรอสบัคลีย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าใครได้แบบดูมาอยู่บ้างนะซึ่งผมเนี่ยก็ว่างๆเนี่ยไม่มีแมนยูเตะนะผมก็จะดูลูตันบ้างนะครับหรือว่าดูหลายๆทีมบ้างผมดูแล้วรอสบัคลีย์ในตอนนี้นะซีซั่นนี้กับทางลูตันเนี่ยปัญหาการบาดเจ็บไม่ค่อยมีนะฮะผลงานดีด้วยนะครับเป็นตัวสำคัญของทางลูตันเลยก็ว่าได้ครับคืออยากให้ไปดูผลงานก่อนแต่เรื่องของการซื้อเนี่ยแน่นอนผมเห็นด้วยหรือทุกคนอาจจะมีความคิดอีกรูปแบบหนึ่งก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะบางคนอาจจะเชียร์ก็ได้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะใช่แนวทางไม่น่าจะซื้อนะฮะก็ประมาณนี้นะครับแต่ผลงานดีแน่นอนครับในช่วงซีซั่นนี้สำหรับผลงานส่วนตัวนะครับส่วนเรื่องของราฟาเอล วารานครับมีข้อมูลออกมาจากปีเตอร์โอรูคส์นะครับซึ่งเป็นนักข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับเขาก็ได้มีการเล่นข่าวออกมาครับว่า Manchester United เตรียมปล่อยตัวราฟาเอล วารานออกจากทีมในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับหลังสัญญาระหว่างสโมสรกับนักเตะเหลือถึงเพียงแค่สิ้นสุดฤดูกาลเท่านั้นครับก็สัญญาฉบับใหม่พูดกันแบบไม่ลงตัวนะฮะคุยกันแบบไม่ลงตัวคือแมนยูอยากให้วารานลดเรื่องของค่าเหนื่อยลงมาถ้าแบบจะต่อสัญญาวารานเองก็เหมือนกับเอ๊ะก็อยากให้แบบสัญญาแบบเดิมได้ไหมนะฮะค่าเหนื่อยแบบเดิมได้ไหมแล้วก็ต่อสัญญากันต่อไปนะครับหรืออยากให้แบบลดมาเล็กน้อยแต่ทางสโมสรอยากให้ลดแบบครึ่งหนึ่งไปเลยเกินครึ่งไปเลยนะฮะมันก็เลยเป็นแบบการพูดคุยที่ไม่ลงตัวกันแล้วก็ทำให้นักเตะรายนี้มีโอกาสแยกทางกับทีมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือทางสโมสรอยากแบบมีการลดเพดานค่าใช้จ่ายค่าเหนื่อยด้วยนะครับก็เลยอาจจะต้องมีการยอมปล่อยวารานไปหลังจากจบซีซั่นนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายครับก็มีรายงานจากทีมทอล์กมีการระบุกันออกมาครับว่าสโมสร Manchester United แล้วก็อาร์เซนอลเป็น2ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังมีการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวเซบาสเตียนไซมันสกี้นะครับ playmaker ทีมชาติโปแลนด์ของเฟเนบาเช่นะฮะว่ากันว่าเอริก เทนฮากเนี่ยชื่นชอบฝีเท้าของไซมันสกี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เตรียมดึงเข้ามาแทนที่คริสเตียนเอริกเซนกองกลางตัวเก่าของทีมนะฮะที่มีโอกาสแยกทางกับทีมข้างสุขนะครับขณะที่มิเกล อาร์เตต้าก็ชอบนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันเป็นนักเตะวัยเพียงแค่24 ปีนะครับสามารถเล่นได้หลากหลายนะฮะมิดฟิลด์ตัวรุกศูนย์หน้านะครับกองกลางตัวกลางตัวริมเส้น2ฝั่งก็ได้แล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมครับอยู่ที่12ประตูจากการลงเล่น38เกมทุกรายการนะครับค่าตัวเนี่ยก็น่าจะประมาณ 30-40 ล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นครับก็ย้ำกันนะฮะว่าเป็นข่าวของ10ทิ้งท้ายกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ